สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้ขอนำท่านมาพบกับว่านต้นหนึ่งที่โดยส่วนตัวเราตามหาและรอคอยเขามา 10 กว่าปี คือว่านต้นเนี้ย เราเคยได้อ่านได้รู้จักชื่อเขาครั้งแรก จากหนังสือว่านที่พิมพ์เมื่อปีพ.ศ. 2551 ซึ่งได้กล่าวถึงว่าอาจารย์แสวง เพชรศิริ ท่านได้พูดถึงว่านต้นนี้เอาไว้ หลังจากนั้นเราก็ได้ตะเวนหาไปถึง ต้นตอหรือที่มาของชื่อของวัดที่จังหวัดราชบุรี เพื่อหาว่านต้นนี้ แต่ก็ยังไม่พบ ก็จน ต้องรอคอยเวลาต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็ได้ว่านต้นนี้มาไว้ในครอบครองแล้ว ก็แสดงว่า ถึงเวลาที่สมควรของเราแล้วนะคะ ว่านต้นนี้ชื่อว่าว่านกวักเงินกวักทองค่ะ อันนี้เราขออ้างอิงจากหนังสือ108ว่านมหัศจรรย์เล่ม2ของท่านสอเปลี่ยนศรี ซึ่งท่านเป็น พระนักเขียนพระ หมอยาสมุนไพรชื่อดังในสมัยนั้นนะคะ แล้วก็ท่านก็อยู่ที่ราชบุรี แล้วท่านก็รวบรวมหนังสือเล่มนี้จากตำราว่าน แล้วก็จาก เซียนว่าน ในเขตแถวจังหวัดที่ท่านพำนักอยู่ มาเป็นหนังสือว่านเล่มนี้ ท่านได้เขียนถึงว่านต้นนี้เอาไว้ว่า ว่านกวักเงินกวักทอง ว่านต้นนี้ใช้เวลาศึกษาหาต้นที่แท้จริงมานานจนพบต้นจริง ได้ที่วัดบางลี่เจริญธรรม ตำบลโคกหม้อ ราชบุรี และที่วัดเทพศิรินทราวาส กทม เพราะต้นที่เขาเรียกเขาเล่นกันนั้นไม่จริงสักต้น ลักษณะต้นจริงดังรูปที่เห็นนี้ นี่นะคะ อันนี้คือลักษณะต้นจริงตามที่ท่าน ได้ไปพบเจอมา ลักษณะต้นที่โคนจนถึงก้านใบเป็นจุดกระสีเงิน ตรงนี้คือจุดฟันธงนะคะ ของว่านต้นนี้ จุดหนึ่งเลย คือเป็นจุดตายว่างั้นเถอะ ว่าที่โคนต้นน่ะจะต้องเป็นกระสีเงินแบบนี้นะคะ ลำต้นเป็นสีทอง ท่านระบุว่าต้องแหวกดู หัวออกรากใสเหมือนว่านขันหมาก คือถ้าใครเคยถอนต้นว่านขันหมากขึ้นมาก็จะเห็นลักษณะของว่านขันหมาก เพราะต้นนี้เขาเป็นไม้กลุ่มอโกนิมากลุ่มเดียวกันกับว่านขันหมาก เพราะฉะนั้นลักษณะของรากเขาก็จะเหมือนกันเลยกับ ว่านของรากขันหมาก แต่รากยาวและใสสีเหลืองไม่ผิดกับว่านกวักทองที่เขานำมาขายกันเกลื่อนในปัจจุบัน อันนี้ก็เป็นคำบอกเล่าของท่าน ปัจจุบันในหนังสือเล่มนี้หมายถึงเมื่อ 40 กว่าปีมาแล้วนะคะ ใบอยู่ในลักษณะเหมือนกับว่านกวักทองเช่นกัน แต่ ใบใหญ่กว่า เป็นสีทองเหลืองจัดที่ขอบใบ จะเห็นว่าระหว่างขอบใบและกลางใบสีผิดกัน เป็นว่านที่สวยงามมาก เป็นว่านซึ่งเชื้อพระวงศ์ของวงศ์จักรี นำมาถวายไว้ที่วัดบางลี่เจริญธรรมและที่วัดเทพศิรินทร์ก็เหมือนกัน คือขอบของเขาอะค่ะ จะเป็นสีทอง แล้วก็ใบแก่ ก็จะเป็นสีทอง นะคะ อันนี้น่าจะพอเห็น ขอบที่เป็นสีทองของเขา แล้วก็ในตำราเล่มปีพ.ศ. 2551 ก็ระบุว่า ใบสีเขียวของเขาจะมีจุด สีขาวบ้าง กระจายทั่วไปนะคะ เล็กน้อย แต่ว่า ใบใหม่สุดนี้กระจายเยอะมาก <laughs> อันนี้จะถึงเวลากระจายเงินกระจายทองกันแล้วเนาะ แล้วในตำราระบุว่า ลายมาถึงโคนใบ แต่อันนี้เขาลายกระจาย ทั่วใบเลย นะคะ ใบอื่นจะเห็นเป็นสีกระจาย ขาวจางๆนะคะ ท่านเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันของวัดบางลี่เจริญธรรมปัจจุบันคือ 40 ปีที่แล้วนั้น ท่านพระครูรัตนกิจโกศลวงเล็บพริก ท่านได้เมตตาเล่า ให้ฟังว่าตั้งแต่ได้ว่านต้นนี้และต้นอื่นๆอีกหลายต้น ท่านจะคิดสร้างอะไรก็สำเร็จหมดทุกอย่าง เช่นสร้างโบสถ์ สร้างศาลา สร้างกุฏิ สร้างโรงเรียน รู้สึกว่ามีผู้นำเงินไปทำบุญมิได้ขาด แม้กระทั่งเครื่องใช้ไม้สอยทุกอย่าง เช่นยานพาหนะรถยนต์มีผู้ถวายหลายคันแล้ว เปลี่ยนตัวผู้มีกุศลมากราย ท่านจึงเชื่อในสิ่งที่เป็นไปได้นี้ วงเล็บใครสนใจก็ไปทำบุญและขอชมว่านต้นนี้ก็จะเป็นบุญตาอย่างยิ่ง ว่านต้นนี้ในตำราสมุดข่อยเขียนไว้ว่าชื่อเศรษฐีด่างหรือเศรษฐีโคนด่าง คือเราก็เคยดั้นด้นไปจนถึง วัดที่จังหวัด ราชบุรีนะคะ แต่เราก็ ไปต่อไม่เป็น คือเราก็ไม่รู้ว่าจะไปขอดูที่ไหน เพราะเรื่องราวมันเกิดขึ้นมากกว่า 40 ปีมาแล้ว ก็ ถือซะว่าในช่วงเวลาขณะนั้น บุญของเราก็คงยังไม่ถึงที่จะได้ เจอว่านต้นนี้นะคะ สรรพคุณระบุเอาไว้ว่าว่านกวักเงินกวักทองต้นนี้ในตำรากล่าวว่าเป็นว่านรวมสรรพคุณของบรรดาว่านกวักไว้ทั้งหมด ในตำราสมุดข่อยกล่าวเอาไว้ว่ามี9ต้น คือกวักทั้งหมดมี9ต้น และต้นนี้รวมสรรพคุณของกวักทั้ง9ต้นเอาไว้ กวักที่ว่ามีอะไรบ้าง 1. กวักพุทธเจ้าหลวง 2. กวักนางพญาใหญ่ 3. กวักนางพญาเล็ก 4. กวักนางมาฆาวดี หรือต้นมหาโชคนะคะ 5. กวัก หงสาวดี หรือต้นว่านมหาลาภ 6. กวักทองใบ ปัจจุบันเรียกว่า ว่านแม่ทองใบ และมีที่กลายจากแม่ทองใบไปอีก7ชนิดในสมัยนั้นนะคะ แต่ปัจจุบันนี้หลายสิบชนิดมาก 7. ว่านกวักแม่จันหรือกวักพระจันทร์เป็นต้นเดียวกัน 8. กวักโพเงิน กวักโพเงิน ก็คือกวักโพเงินโพทองที่ยังคงมีให้เห็นอยู่ในทุกวันนี้นะคะ แล้วก็ 9 กวักเงินกวักทองต้นนี้ หรือว่านเศรษฐีด่างหรือเศรษฐีโคนด่างต้นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นจุดตายของว่านต้นนี้นอกจากความเป็นอโกนิมาก็คือโคนของเขาจะต้อง ด่างและต้นของเขาต้องออกเป็นสีทองนะคะ ส่วนว่านกวักทั้งหลายที่นอกเหนือไปจากว่านกวักทองซึ่งเดิมเรียกกันว่าเศรษฐีใบพายตอนนั้นไม่มีหลักฐาน ว่าความเป็นมาเป็นอย่างไรจะได้ค้นคว้าหามาศึกษากันต่อไป คือในสมัยของท่านสอเปลี่ยนศรีนะท่านค้นหาข้อมูลเรื่องของเศรษฐีใบพาย ท่านไม่พบนะคะยังไม่พบข้อมูล ท่านสรุปเอาไว้ว่าว่านต้นนี้ก็คือว่านกวักเงินกวักทองเนี่ยเป็นว่านคอยชี้นำโชค เช่นเวลาว่านนี้ออกดอกเหมือนว่านขันหมาก ดอกนั้นเมื่อแก่เป็นเมล็ดเหมือนเมล็ดของหมากแดงเล็กๆนั้นหมายถึงช่องและโอกาส ที่ท่านชะตากำลังดีให้ท่านหาโอกาสตักตวงลาภผลที่กำลังจะมี ถ้าท่านนั่งเฉยๆก็ไม่มีประโยชน์ อันนี้คือสัจธรรมนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะไปหวังจากสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็คือต้องเกิดจากความตั้งใจความพยายาม ของเราเองด้วยนะคะ เพราะบางท่านคิดกลับไปว่าว่านออกดอกจะรวยนั่นย่อมเป็นไปไม่ได้ สรรพคุณพิเศษของว่านต้นนี้คือ ให้จุดธูป9ดอก อธิษฐานขอความปรารถนา รุ่งขึ้นเช้าให้ใส่บาตรพระ9รูป สิ่งที่ท่านปรารถนานั้นจะสำเร็จผล นี่นะคะ ท่านบอกเคล็ดลับหลักสำคัญแล้ว วิธีปลูกให้นำดินที่สะอาดผสมใบไม้ผุและทรายบ้าง หรือดินตามเชิงเขา ดินขุยไผ่ใส่กระถางทรงสูง ก่อนปลูกให้ท่านทำพิธีชุมนุมเทวดาใช้บทสักเคหรือบทสวดอิติปิโสให้จบ7บท แล้วจึงนำต้นว่านปลูกและกดแล้วกลบดิน ก่อนรดน้ำให้ท่านว่านะโมพุทธายะ3จบ แล้วรดน้ำให้เปียก ค่ะ อันนั้นวิธีปลูกพิเศษมากนะคะ ปกติเนี่ยเราก็จะได้ยินแค่ว่าหรืออ่านพบเจอแค่ว่าให้สวด นะโมพุทธายะ แต่อันนี้ให้ชุมนุมเทวดาเลย แล้วก็ คือบทสักเคกาเมจรูเปเลย หรือสวดบทอิติปิโสให้จบ7บท เดี๋ยวเราคงต้องอัญเชิญใหม่ เพราะว่าได้ว่านมาเมื่อวานในสภาพ ที่ถอนต้นมานะคะ แต่ก็ขอขอบคุณท่านเจ้าของ ที่เมตตาแบ่งให้ เพราะก็ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้ครอบครองกับเขา แล้วก็เดี๋ยวเราคงจะหาวันพฤหัสฤกษ์ดีๆ ทำพิธีปลูกว่านต้นนี้ใหม่อีกรอบหนึ่ง ด้วยการสวดบท อัญเชิญเทวดา แล้วก็คงจะอิติปิโสด้วย แล้วก็รดน้ำด้วยนะโมพุทธายะ3จบ ให้ครบกระบวนการของการปลูกว่านพิเศษต้นนี้ ส่วนเรื่องของการจุดธูป9ดอกอธิษฐาน ขอความปรารถนาเนี่ยจริงๆอันนี้ไม่ยาก แต่รุ่งขึ้นใส่บาตรพระ9รูปนี่เดี๋ยวก็ต้องเตรียมความพร้อมก่อน แต่นั้นไม่รู้ว่าหมายถึงว่า ต้องรอว่านออกดอกก่อนหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเอาเป็นรอตอนนั้นดีกว่า เพราะจริงว่านทุกชนิดนะคะ จะเกิดฤทธิ์เต็มที่ในขณะที่กำลังออกดอก เราอาจจะลองใช้วิธีนี้กับว่านต้นอื่นก็ได้นะคะ ที่เราเชื่อว่ามีเทวดารักษาก็คือจุดธูป9ดอก ขอ อธิษฐานขอแล้วก็เช้าวันรุ่งขึ้นก็ใส่บาตรพระ9รูป ก็อาจจะเอาวิธีนี้ไปใช้กับว่านต้นอื่นดูก็ได้นะคะ วันนี้ก็ขอจบเรื่องของว่านกวักเงินกวักทองว่านที่เราใช้เวลารอคอยถึง10 ปีก่อนที่เราจะได้มาไว้ในครอบครอง อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ แล้วก็ ที่ร้านไม่มีจำหน่ายนะคะ ต้นนี้เพราะเราก็เพิ่งได้มา เมื่อวานนี้เอง แต่ใครที่เล่นอโกนิมาอยู่แล้วก็ลองดูว่า เราอาจจะมีว่านต้นนี้ในครอบครองโดยที่ไม่รู้ตัวก็เป็นได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ